ความสุขของคนเราแตกต่างกัน ความสุขของหนูคือการได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่น และเห็นคนอื่นใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราเกิดในครอบครัวช่างทอผ้า แต่พอโตมากลับพบว่าสิ่งที่เรารักกำลังจะสูญหายไป หลายๆ คนเลือกเรียนอาชีวะในสาขาวิชาที่ต้องการของตลาด จบมาแล้วมีงานทำมีรายได้ แต่สำหรับหนูเลือกเรียนสาขาวิชาเทคโนโลยีออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ ที่อาชีวะอุดร ทั้งที่เป็นสาขาเล็กๆ แต่เหตุผลที่หนูเลือก เพราะหนูคิดว่าเมื่อหนูจบไปหนูจะประกอบธุรกิจส่วนตัว หาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว แต่พอพอเรียนไปกลับพบว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่าง เพราะถ้าหากเรารู้คนเดียว วันหนึ่งสิ่งที่เรารักก็จะสูญหายไปอีกเหมือนเดิม หนูจึงตัดสินใจดึงน้องๆ เยาวชนที่อยู่รอบๆรั้วของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีของเรา เข้ามาเรียนอาชีพกับเรา เราเชื่อว่าน้องๆ เมื่อได้รับการถ่ายทอด อย่างน้อยที่สุด น้องๆ จะเกิดจิตสำนึก รักและผูกพัน และหวงแหนในมรดกของบรรพบุรุษ อย่างเช่นที่พวกเราเป็น เราเริ่มตั้งแต่กระบวนการให้น้องๆ ได้รู้จักถึงผ้าต่างๆ ซึ่งเป็นของดั้งเดิมท้องถิ่นของเราแท้ๆ นำมาให้น้องๆ ได้ฝึกตัดเย็บออกแบบทำเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ น่ารักน่ารัก และจะทำให้สิ่งนี้ยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินอีสาน
ขอบคุณพี่ๆอาชีวะทุกคนมากเลยค่ะ ที่เข้ามาสอนนะคะ ให้รู้จักผ้าพื้นเมืองมากขึ้นจากที่ไม่รู้จักเลยค่ะ
ยิ่งได้เรียนยิ่งได้ทำเยอะๆ เราก็ยิ่งมีความสุข รักในสิ่งที่เราทำจนทำให้เราอยากรู้ว่าผ้าแต่ละผืนเกิดขึ้นมาได้ยังไง พวกเราจึงตัดสินใจลงไปเรียนรู้กับครูภูมิปัญญาในชุมชนและท้องถิ่นที่จังหวัดอุดรธานีของเรานี่เอง เราถึงได้รู้ว่าผ้าแต่ละผืนไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทอแล้วจะเกิดเป็นผืนผ้า แต่จะต้องใส่ความรู้สึก ใส่อารมณ์ ความทุ่มเท เวลา และจิตวิญญาณของช่างทอผ้าลงในผ้าแต่ละผืน ทำให้เรารู้ว่าผ้าที่พวกเราสวมใส่อยู่นี้ เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของช่างทอผ้านั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะสอนแต่ชาวบ้านอย่างเดียว เราก็นำความรู้ของพวกเรามาสอนชาวบ้านเหมือนกัน เช่น การนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนาโนเทคโนโลยี การป้องกันผ้าเปียกน้ำมาสอนมาถ่ายทอดให้กับชาวบ้าน เพราะเราเชื่อว่าชาวบ้านเมื่อได้รับความรู้ใหม่ๆ จะสามารถนำไปแปรรูปเพิ่มมูลค่า แล้วก็ทำให้สามารถขายได้ราคาที่ดีขึ้นกว่าที่เขาเป็นอยู่
มื้อนี้แม่ก็ดีใจคือ อั่น ได้เรียนรู้นำลูกนำหลานเพิ่นมาสอนให้แปรรูปเป็น จากผ้าที่บ่มีคุณค่าอิหยัง เพิ่มพูน แล้วก็ได้ต่อยอดพัฒนานำ และสิสืบสานตัวนี้ไปตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเรา นี่สิได้พึ่งพาตนเองแบบยั่งยืนค่ะ
ตอนทำตอนแรกๆ หลายคนก็ดูถูกว่าจะทำได้หรอ ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่หนูไม่เคยคิดว่าเป็นคำดูถูกนะคะ หนูกลับคิดว่าคำเหล่านี้คือแรงบันดาลใจ ให้เราได้ลุกขึ้นมาทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินที่เราเกิด เพราะหนูเชื่อเหลือเกินว่า ไม่ว่าเราจะเพศไหน เราจะวัยไหน ทุกคนสามารถที่จะทำความดี โดยเริ่มจากการแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรารู้ให้กับคนรอบข้าง เพื่อช่วยทำให้สังคมของเราอยู่อย่างมีความสุข เวลาที่หนูเหนื่อย หนูท้อ หนูจะคิดถึงต้นแบบของหนู คือพระเจ้าแผ่นดินทั้งสองพระองค์ พระองค์ท่านทรงอยู่สูงสุดของพวกเราชาวไทยทุกคน ทั้งทั้งที่พระองค์สามารถจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในพระราชวัง แต่พระองค์กลับเลือกที่จะออกมาทำความดี เลือกที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย นานาประการ เพียงเพราะพระองค์หวังว่าประชาชนคนไทยของพระองค์จะอยู่อย่างมีความสุข พออยู่พอกิน พึ่งพาตนเองได้ ทำให้หนูได้ลุกขึ้นมาทำความดี และตอบแทนคุณแผ่นดิน